ด้วยหมอ เฮาเว้าเป็นจังไดในมื้อนี้ฮะ ดีครับ ใส่ได้อยู่ครับเว้าเป็นตาฟังเป็นหน้าเสือ เอ๊ะหมายถึงไงก็หมายถึงว่าผู้นำก็ต้องเว้าแบบนี้แหละครับเข้าข้างว่าเจ้าของเนี่ยเก่งที่สุดดีที่สุด
Perhaps.
เฮาเว้าแนวนั้นบ่ เฮาบ่น่าเว้าแบบนั้นเด้เนาะ หมู่บ้านนี่เต็มไปด้วยชาวเยอรมันแล้วก็ชาวยิว ชาวยิวนี่ค่อนข้างสิบ่มักนะพวกทหารเยอรมัน สวัสดีหมอ <laughs> เป็นจังไหนหมอนั่งกุมกำมัดอยู่บ่ฮะ โอ้ยบ่ได้กุมดอก เป็นจังไหนน่ะล่ะตอนนี้ฮะ เฮาต้องพยายามหาทางต่อต้านพวกเยอรมันให้ได้ แน่นอนแน่นอนมันต้องเป็นแบบนั้นแน่อยู่แล้วเอาล่ะ แล้วเจ้าคิดว่าจังใดน่ะล่ะฮะไอ้ตอนนี้กำลังวางแผนหมากสุดท้าย เขาจะต้องหาคนที่คือกับฮิตเลอร์หาคนคือฮิตเลอร์เอาไปปราศรัย ไปปราศรัย แม่นแล้วไปปราศรัยว่าให้เสมอภาคเสมอภาค ทั้งยิวทั้งเยอรมันนี่บ่เสมอภาค แม่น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 แน่นอน คนคือกันคนคือกันแต่ว่ามันบ่คือกัน หาทางเฮ็ดแบบนั้นน่ะลำบากเข้าใจบ่ มันบ่แน่ดอกนาย มันบ่แน่ดอก ขอให้ประสบความสำเร็จ แอนนา
เดี๋ยวค่ะ
เร็วๆลงมานี่เสี่ยวพาไปส่งเขาเราลงมาหาพอกันเด้อฮะ
ค่ะ
แต่จังไดมันก็ต้องเฮ็ดให้ได้ แม่นแน่ใจว่าต้องเฮ็ดได้แอนนาเนี่ยการสิเป็นแรงหนึ่งที่ซอยพวกเขาได้เนาะ สำหรับการต่อต้านพวกเยอรมันเนี่ยแอนนาก็เป็นคนเกลียดคนสร้างหลายเพราะว่าพ่อของแอนนานี่ถือขาตายในสงคราม แล้วก็เธอเกลียดฝังกระดูกดำ
มีหยังแล้วค่ะ
คือจัดการสื่อ
ซื้อหยังค่ะ
หนังสือพิมพ์มาฝากเด้อขากลับมา อย่าเอาเล่มเก่าละเอาเล่มใหม่อ่ะเบิ่งให้ดีเด้อ เอาอย่าให้พวกมันเห็นแล้วก็อย่าไปก่อกวนกับพวกทหารเยอรมันอีกมันสิลำบาก เฮ้ย เสียงทหารมาแล้วเว้ย พวกเยอรมันมา
เร็วลูกเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ผลไม้เป็นตะกินไอ้ผักสดเป็นตะกินเอาขึ้นรถไปเลย <laughs> โอ้ยอย่าครับอย่าเฮ็ดแนวนี้นะครับเขาค้าขายครับโอ้ยเอาไปแล้วผมเสียเอาทุนอยู่ใสมาให้อ่ะโอ้ยให้จัดการขนไปเลยไอ้รถจอดกันรถกระบะจอดกันขนไปเลยขนไปเลยขึ้นเลยโอ้เดี๋ยวก่อนครับเราผู้ใดสิจ่ายเงินล่ะครับแบบเนี้ยฮะเงินมามีแต่ตีนโอ้ยมาเว้าจะสั่งตายแมงกันเนาะ คนไปคนขึ้นไปเลย
แบบนี้มันเห็ดบ่ได้ใส่บ่ได้เลยไอ้พวกจังไรไฟใหม่หาแต่เบียดเบียน
หมายความว่าจังไดล่ะน้องสาว
หมายก็เป็นอย่างไรพวกมึงพวกหมาเห็นนี่ยังก็อยากได้ของเขาฟรีพ่อแม่มาสั่งสอนบ่เฮ้คนอย่างมึงน่ะเกิดมาน่ะชิงหมาเกิด
หมายความว่าจังได
หมาผู้จักหมาบ่หมาขี้เฮือนปากกากินหัวมึงบักอ้วนโอ้ยเป็นจะสั่งเนาะแล่นไปรถขวมตายนี่แม่
เฮ้ยบ่มีทางดอกอีนางอันนี้ปากดีเว้ยจัดการนะส่งเสริมเสียงดัง นี่